สะใภ้ยืนหนึ่ง EP 1 มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวของไก่ มีพี่น้องทั้งหมด6คน ไก่เป็นบุตรคนที่5 มีน้องสาวชื่อน้อย พี่ๆทั้งหมดก็แยกย้ายมีครอบครัวกันไปหมดแล้ว วันนี้น้อยได้คุยกับไก่ พี่ไก่พี่ไก่ น้อยไม่ชอบคนที่จะมาเป็นเมียพี่ไก่เลยนะ ดูแล้วเหมือนมีแต่ตัว จะมาเอาสมบัติของพ่อของแม่เราแน่เลย น้อยไม่ชอบเลย พี่เลือกเมียดีๆหน่อยได้หรือเปล่า ไก่จึงตอบน้อยว่า เอ้ยน้อย จันทาเป็นคนดีนะ พี่เลือกไม่ผิดหรอก จันทาเป็นคนดีขยัน เป็นคนทำงาน พูดน้อยไม่ค่อยพูดเยอะ จันทานิสัยดีจริงๆ น้อยจึงพูดขึ้นว่า ตามใจพี่ไก่ก็แล้วกัน พี่เป็นคนเลือกเองนะ จะมาผิดหวังจะมาโทษน้อยทีหลังไม่ได้ น้อยเตือนแล้วนะ อย่าหาว่าไม่เตือน ผู้หญิงคนนี้ดูแล้วร้ายลึกนะ ไก่จึงตอบน้อยว่า น้อย น้อยอย่าคิดมาก น้อยได้สัมผัสกับจันทาแล้วน้อยจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนดีจริงๆนะ เชื่อพี่สิ เวลาผ่านไป จันทาและไก่ได้แต่งงานกัน ส่วนน้อยซึ่งได้เดินทางกลับไปอยู่ต่างประเทศกับครอบครัว จันทาซึ่งเป็นสะใภ้ใหม่ หลังจากที่ได้แต่งงานแล้วก็อยู่กับครอบครัวสามี ดูแลสามี ดูแลพ่อแม่สามี ปฏิบัติพ่อแม่สามีเป็นอย่างดี แต่แล้วเหมือนชีวิตความรักจะดี แต่ก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไก่ จันทา จ่ายเงินเดือนให้แม่พี่ทุกเดือนนะ ถ้าแม่พี่ไม่มีเงินเดือน หรือไม่มีเงินติดตัวแม่พี่จะไม่สบายใจ จันทาช่วยจัดการให้พี่ด้วยนะ จันทาจึงตอบว่า จ้าพี่ไก่ เดี๋ยวจันทาจะจ่ายเงินให้แม่ ให้แม่เก็บไว้ใช้ ทุกอย่าง เรื่องค่าใช้จ่ายในครอบครัวเดี๋ยวจันทาเป็นคนจ่ายเองจ้ะ พี่ไก่ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ พี่ขอบใจจันทามากเลยจ้ะ ที่ช่วยดูแลพ่อแม่พี่ จันทาทำงานเหนื่อยนะ หลังจากที่ทำงานนอกบ้านแล้วจันทายังมาทำงานในบ้านพี่ พี่รู้สึกขอบใจและเกรงใจจันทาจริงๆนะ จันทาจึงตอบไกลว่า ไม่เป็นไรหรอกพี่ไกล สิ่งไหนที่พี่ไกลสบายใจ จันทาก็สบายใจ พ่อแม่พี่ก็ เหมือนพ่อแม่จันทาเลยจ้ะ ช่วยดูแลท่านเนาะท่านก็แก่แล้วจันทาไม่ว่าอะไรหรอกค่ะพี่ เวลาผ่านไป1อาทิตย์ ซึ่งเป็นเวลาวันจันทร์ ไก่ก็สังเกตเห็นแม่ไม่สบายใจไก่จึงถามแม่ว่า แม่แม่ไม่สบายใจเรื่องอะไรแม่ไม่มีเงินใช้หรือเปล่าครับ แม่ของไก่จึงตอบว่า แม่ไม่มีเงินเลยลูก ไก่ก็ตอบถามแม่ว่าอ้าว ก็วันจันทร์ที่แล้วจันทาผมเพิ่งให้จันทาให้แม่นี่ครับ ก็จันทาให้แม่แล้วมันหมดแล้ว แม่ก็ต้องกินต้องใช้อะลูก ไก่จึงถามแม่ว่า แม่แล้วแม่เอาเงินไปใช้ไหนหมด แม่ไม่ได้ใช้อะไรนะแม่ก็ซื้อกินซื้อใช้นี่แหละ เอ๊ะ ผมเห็นจันทาให้แม่ไว้ค่าใช้จ่ายในครอบครัวจันทาก็จ่ายหมดนี่ครับ ก็แม่ไม่ได้ไว้แม่ไม่ได้เอาไปไหนจริงๆนะลูก ไก่ไม่เชื่อแม่หรือ เชื่อครับเอางี้เดี๋ยวผมให้เงินแม่ไว้อีก 3,500 ติดตัวนะครับ เวลาผ่านไปทุกวันจันทร์แม่ก็จะทำหน้าไม่สบายใจ ไก่ก็ต้อง เอาเงินให้แม่อีก เป็นอย่างนี้วันแล้ววันเล่า จันทากับไก่ก็เริ่มสงสัยและถามกันเองว่าแม่เอาเงินไปใช้ไหนหมด แต่คำตอบทั้งสองก็ไม่มีใครรู้ว่าแม่เอาเงินไปใช้ทำอะไรหมด เพราะทุกวันจันทร์แม่จะไม่มีเงินติดตัว มีอยู่ครั้งหนึ่ง ซึ่งจันทาและไก่ได้เห็นว่า พี่ชายมาที่บ้านแต่ไม่รู้คุยอะไรกับแม่ พันพี่ชายคนที่สอง มาหาแม่ แม่ครับแม่ครับสวัสดีครับแม่ผมคิดถึงแม่จังเลยครับ พันมีของมาฝากแม่ด้วยนะครับ แล้วพันก็เอา ผลผลิตที่ตัวเองปลูกมาให้แม่ ดีแล้วลูกพันเอ้ย ทำมาค้าขึ้นนะลูกนะแม่ก็คิดถึงเองเหมือนที่เองคิดถึงแม่ละพันเอ้ย แม่ครับปีนี้ผลผลิตทางการเกษตรไม่ค่อยดีเลยครับแม่ ผมว่าผมจะลงทุนตัวใหม่ครับ ผมจะค้าขายอีกตัวหนึ่งครับแม่ พันแล้วเองจะเอาเงินที่ไหนไปลงทุนล่ะ ก็นี่นะครับแม่ผมจะมาขอยืมแม่หน่อยครับ แม่ไม่มีหรอกพันเอ้ย แม่ก็มีแก่รายได้ที่ไก่มันให้แต่ละอาทิตย์นั่นแหละเองก็เห็นอยู่ แม่มีเท่าไหร่แม่ก็ให้เองหมด ผมรักแม่นะครับ พันพูด แม่ครับผมมีวิธีแล้วครับ จะเอายังไงล่ะพัน แม่กับพันก็ปรึกษากันว่าจะขายที่ พันจึงพูดขึ้นว่า แม่ครับ ผมไปค้าขายคราวนี้ผมว่ามันน่าจะมีกำไรเดี๋ยวผมจะคืนให้แม่สัก3 เท่าแม่ขายที่ในตลาดเลยครับ พันยุให้แม่ขายที่ แม่ก็เลยพูดขึ้นว่าพันเอ้ยที่นั้นแม่ยกให้ ลูกสาวคนเล็กไปแล้วน้องเองอ่ะเองจำไม่ได้หรือไง พันจึงตอบว่า แม่ครับมันเป็นสิทธิ์ของแม่นะครับที่มันยังเป็นของแม่อยู่นะครับ พันก็กล่อมแม่พูดจาหวานล้อมแม่จนแม่ตกลงและทั้งสองก็ทำการขายที่แล้วพันก็เอาเงินนั้นไปลงทุน มีวันหนึ่งน้อยได้โทรมาหาแม่ สวัสดีค่ะแม่หนูคิดถึงแม่มากเลยอากาศที่ต่างประเทศหนาวหนาวแม่จ๋า แม่เป็นไงคะสบายดีไหมแม่ โอ้ยแม่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ช่วงนี้ แม่ไม่ค่อยมีตังค์ใช้เลยลูก อ้าวพี่ไก่ไม่ให้แม่ใช้เหรอแม่ สงสัยนางจันทามันเก็บหมดเนาะ เขาก็ให้บ้าง น้อยเอ้ยแม่ไม่มีตังค์แม่เลยขายที่ในตลาดไปแล้วนะ อ้าวทำไมแม่มาขายของหนูล่ะคะ สมบัติของหนูแม่ให้หนูแล้วมันก็เป็นแต่ของหนูสิคะแม่ อ๋อหรือเป็นเพราะนางจันทาแน่เลยมันเป็นคนยุใช่ไหมคะแม่ เปล่าหรอก แม่ไม่มีจริงแม่ก็เลยขายลูก นางนี่นางงูพิษ เดี๋ยวหนูจัดการมันเองแม่อ่ะแค่นี้ก่อนนะแม่หนูรักแม่นะคะสวัสดีค่ะ พอน้อยวางหูเสร็จน้อยก็โทรไปหา พี่สาวอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่ต่างประเทศคือพี่ปาย น้อยก็เล่าความยุยงส่งเสริมให้พี่ปายเกลียดจันทา และน้อยก็เดินทางไปบ้านพี่ปาย และก็เล่าให้ปิ่นหลานสาวฟังจนปิ่นทนไม่ไหวปิ่นก็เลยบอกน้อยว่าน้าน้อยน้าน้อย ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจัดการเองหนูจะบินไปต่างประเทศบินกลับเมืองไทย หนูจะไปดูหน้า นะจันทาที่ว่าหน้าตาเป็นยังไงมันร้ายจริงขนาดน้อยว่าเลยเหรอ ว่าแล้วปิ่นก็เดินทางกลับมาที่เมืองไทย กล่าวถึงไก่ พอหลานสาวเดินทางกลับมาที่เมืองไทยไก่ก็เดินทางไปรับปิ่น ด้วยตัวเอง โดยขับรถ ไปรับ พร้อมกับจันทา ปิ่นเห็นหน้าน้าชายของตัวเอง ก็สวัสดีนะ โอ้นะคิดถึงน้าจังเลย ได้กลับมาเมืองไทย ปิ่นรู้สึกมีความสุขสบาย สดชื่นจังเลยค่ะ อ้าวแล้วใครเนี่ย น้าไกใครน่ะน้าไกเอาใครมาด้วย อ๋อ ไกก็เลยตอบขึ้นว่า จันทาไงนะจันทาแฟนของน้าเอง อ๋อ คนนี้เหรอนะจันทา สวัสดีค่ะ จันทาก็เลยพูดกับปิ่นว่าสวัสดีจ้า แต่จันทาไม่ได้คิดอะไร แต่ปิ่นเนี่ยไม่ชอบจันทา เพราะว่าน้าน้อยบอกว่าจันทาเป็นคนไม่ดี ระหว่างนั้นปิ่นก็ได้เดินทางมาพักอยู่กับตายายน้าไก่แล้วก็น้าจันทาซึ่งเป็นน้าสะใภ้ ปิ่นอยากกินอะไรน้าจันทาก็ทำให้กินตามที่ปิ่นทำอยากกิน บางครั้งก็เหมือนจะแกล้งน้าจันทา แต่จันทาไม่ได้คิดอะไรจันทาก็ทำหน้าที่ของตัวเอง ในฐานะที่เป็นภรรยาของไก่เป็นอย่างดี วันหนึ่ง ปิ่นจึงชวนน้าจันทาว่า น้าไปตลาดกันไหมปิ่นอยากได้เสื้อผ้าสักตัว ที่นู่นอากาศหนาวที่นี่อากาศร้อนมาก ปิ่นอยากได้เสื้อผ้าจังเลย จันทาจึงตอบว่าไปสิปิ่น น้ากำลังจะไปซื้อกับข้าวพอดีเลย เดี๋ยวให้น้าไก่ขับรถไปให้เนาะ เสร็จแล้วทั้งสามก็ไปที่ตลาด ปิ่นก็เลือกเสื้อผ้าอย่างที่ตัวเองอยากได้ กระโปรง กางเกง อุ้ย อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย แม่ค้าคิดเงินซิเท่าไหร่คะ 2,900 โอ้โห 2,900 เลยเหรอ ปิ่นก็หันมาหาที่จันทา น้าจ่ายให้หนูก่อนได้ไหม หนูไม่ได้เอากระเป๋าสตังค์มา จันทาก็บอกว่า ได้จ้ะ เดี๋ยวน้าขอตัวก่อนนะน้าจะไปดูกับข้าวให้ตากับยายก่อนปิ่น เสร็จแล้วนะจันทาก็ไปเลือกขนมเลือกอาหารที่จะซื้อไปให้พ่อแม่สามี ปิ่นก็บอกว่า โอ๊ยหนูก็อยากกินนั่นกินนี่เหมือนกัน ปิ่นก็เลือกน้าจ่ายไปก่อนนะ เดี๋ยวหนูถึงบ้านหนูจะจ่ายให้ พอถึงบ้าน ปิ่นก็ลืมจ่ายจันทาตามเคย แต่จันทาก็ไม่ได้ว่าอะไร พอรับประทานอาหารเย็นเสร็จ ปิ่นก็พูดขึ้นมาว่า น้าไก่น้าไก่ เมียน้าไม่เห็นเหมือนที่น้าน้อยเล่าให้ฟังเลยน้าน้อยบอกว่าเมียน้าเป็นคนขี้งก เห็นแก่ได้ ตอแหลที่สุด ไก่ก็บอกว่า น้าจันทาเป็นคนดี ปิ่นก็มาเห็นแล้วนี่ ว่าน้าจันทาเขาไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น ตอนแรกหนูก็เชื่อน้าน้อยนะ แต่ตอนนี้หนูว่าน้าน้อยโกหกหนูแล้วแหละ พอพบค่ำจันทาก็ได้คุยกับไก่จันทาก็จำคำพูดของปิ่น ออกมาคุ้นคิด ว่า พี่ไก่พี่ไก่ จันทามาอยู่กับครอบครัวพี่แสดงว่าพี่น้องพี่ไม่ได้ชอบจันทาเลยใช่ไหม ขนาดหลานอยู่ต่างประเทศยังบินมาดูหน้าจันทาจันทาร้ายขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ไก่จึงตอบจันทาว่าจันทาจันทาอย่าคิดมาก ปิ่นเป็นเด็กปิ่นก็พูดตามภาษาเด็กนั่นแหละ ปิ่น เห็นยังไงปิ่นก็พูดอย่างนั้นอย่าไปถือสาเลย หลานโตต่างประเทศ หลานก็จะพูดตามภาษาของเด็กๆแล้วจ้ะ และแล้วเวลาผ่านไป1 เดือน ปิ่นก็เดินทางกลับไปต่างประเทศ ส่วนจันทา และไก่ก็ยังอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อแม่เหมือนเดิม ได้เวลาที่น้อยเดินทางกลับมา เยี่ยมพ่อแม่